การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ หรือการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้ง การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ เป็นการเคลื่อนที่ที่ประกอบด้วยการเคลื่อนที่ ตามแกน x และแกน y ในที่นี้เราเรียนเฉพาะสองแกนก็คือแกน x และแกน y นั่นคือก็คือเป็นการเคลื่อนที่สองมิติ โดยเราแยกพิจารณาจากดังนี้จากการเคลื่อนที่ แบบสองมิติก็คือที่นักศึกษาเคยเรียนมาก็คือ อาร์ ที เท่ากับ เอ็กซ์ ไอ บวก วาย เจ เพราะการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ก็คือการเคลื่อนที่แบบสองแกน เวลาคิดจะแยกแกนหาหรือรวมเลยในรูปของเวกเตอร์ก็ได้ ในที่นี้เราจะแยกคิด นั่นก็คือในแนวแกนราบ แนวราบก็คือแกน x เมื่อไม่มีแรงภายนอกมากระทำ มากระทำ นั่นคือในบทนี้เราจะไม่กล่าวถึงแรงที่มากระทำ จะไม่มีความเร่ง ตามแกน x นั่นคือ เอ เอ็กซ์ จะเท่ากับศูนย์ หรือ v ตามแนวแกน x คงที่ เพราะฉะนั้นสมการการเคลื่อนที่ตามแกน x ที่นักศึกษาเรียนมาก็มีอยู่สามสมการก็คือ v x เท่ากับ ux บวก ต้องใส่ทิศให้ฮะ axt แล้วก็ x เท่ากับ uxt บวกเศษหนึ่งส่วนสอง axt กำลังสอง แล้วก็ v กำลังสองก็คือ vx เท่ากับ ux กำลังสอง บวกสอง ax แล้วก็ x เนื่องจาก a เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นพจน์นี้ ศูนย์ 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 เพราะฉะนั้นสมการแกน x พจน์นี้กับพจน์นี้จะเท่ากัน นั่นคือการเคลื่อนที่ตามแกน x ก็จะเหลือสองสมการ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ว่าสมการในแนวแกน x ก็คือแบบโปรเจกไทล์ก็ vx เท่ากับ ux แล้วก็ x เท่ากับ uxt สมการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์แกน x ก็จะมีอยู่สองสมการ แกน y นักศึกษาก็ใช้การเคลื่อนที่ แบบดิ่งอิสระ ก็คือการเคลื่อนที่ แบบดิ่งอิสระ ก็มีอยู่สามสมการ ก็คือ v เท่ากับก็คือ v แกน y นะครับ ก็จะเท่ากับ บวก v เท่า vy เท่ากับ uy บวก gt y เท่ากับ uyt บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง แล้วก็ v กำลังสอง vy นะเท่ากับ uy กำลังสองบวกสอง gy นั่นคือแกน y จะมีอยู่สามสมการ จุดเริ่มต้นต้องอยู่ที่จุดศูนย์ g เป็นค่าคงที่ g ก็เท่ากับ เก้าจุดแปดศูนย์ เมตร per sec กำลังสอง จุดเริ่มต้น อยู่ที่จุดศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาทำเรื่อง projectile ในการคิดแบบ projectile ก็คือ นักศึกษาต้องแยกคิดเช่น จากตัวอย่างนะครับตัวอย่าง ผมให้วัตถุเคลื่อนที่ แบบฟางลูกฟุตบอลหรือลูกหิน ฟาง เวลาฟางเสร็จมันจะเคลื่อนที่วิถีโค้ง นั่นคือสมการก้อนนี้ก็จะเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ ก็ใช้สมการโปรเจกไทล์มาคำนวณ หรือถ้าเป็นโจทย์ แบบที่มีความซับซ้อนหน่อยก็คือ เอาสมมติ ใส่แกนก่อนให้แกน x แกน y ยิงวัตถุเคลื่อนที่ ขณะเดียวกันก็จะมีคนหรือวัตถุ วิ่งเข้ามาในแนวแกน x แล้วก็มาเจอกันพอดีที่ตำแหน่ง นี้ เพราะฉะนั้นการคำนวณนักศึกษาต้องดู จากสมการนี้นักศึกษาจะสังเกตว่าที่ผมวงนี้เป็นการเคลื่อนที่วิถีโค้งก็คือ projectile เพราะสมการนี้ก็ใช้ projectile ใช้ projectile คำนวณ ส่วนวงกลมสีดำที่ผมวงเอ่อสีน้ำเงินอันนี้เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงตามแกน x ก็ใช้สมการการเคลื่อนที่ ตามแกน x มีอยู่สามสมการ ในการคำนวณ เอาเดี๋ยวมาดูตัวอย่าง